ดูลีลาเขาซะก่อนสับซ้ายสับขวาสับซ้ายสับขวาขาเปรี้ยมันจึกกึบโอ้โหลื่น เอ้ยโย่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมแพงกันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราอยู่กับ เอกาเดิร์กหุยนะครับผมชายผู้ที่มีเกมรับยอดเยี่ยม ที่แม่นยำ นะครับ เกมรับยอดเยี่ยมแถมยิงแม่น ชิบหายนะครับผมในช่วงนี้ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงของ Play-Off นะครับวันนี้เป็นเกมที่3แล้วนะเกมที่2ผมทำการซิมแมตช์ไปทุกคน นะครับตอนนี้เนี่ย Dallas Mavericks นะครับเรานำซีรีส์กันอยู่ 2-0 นะครับผมทำการซิมแมตช์ไปในเกมที่2นะครับก็เอาชนะได้ไม่ยากเย็นนี่นะครับผมคู่บนสุดนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ Lakers นำซีรีส์อยู่ 2-0 นะครับคู่ที่2เป็น Clippers นะครับนำ Phoenix Suns อยู่ 2-1 แล้วก็Golden State Warriors นะครับนำ Grizzlies อยู่ 2-1 นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับอ้าว Cleveland Cavaliers Cleveland พลิกเกมนะครับตอนนี้นำซีรีส์อยู่ 2-1 นะครับอีกคู่หนึ่งเป็น Boston Celtics นะครับนำ Atlanta Hawks อยู่ 2-1 นะครับ Milwaukee Bucks นำ Brooklyn Nets อยู่ 2-1 นะครับแล้วก็เป็นMiami Heat นะครับนำ Chicago Bulls อยู่ 3-0 นะครับทุกคนโอ้ อันดับในซีซั่นปกติมันก็สูงนะ Bulls เนี่ย นะครับเจอทีมอันดับ 6 ล่อไป 3-0 แล้วตอนเนี้ยโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนเราไปดูแบบใด <laughs> เราไปดูกันต่อเลยดีกว่านะครับผมในเกมที่3นะครับวันนี้เล่นในบ้านของ Sacramento Kings ครับผม Let's go ที่ Golden One Center นะครับสนามในบ้านของ Sacramento Kings นะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Dallas Mavericks นะครับใน Playoff รอบแรกเกมที่3ครับ สำหรับผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมนะครับเป็นชุดเดิมเลยนะครับ ในเกมที่3ยังไม่มีใคร ล้มหายตายจาก นะครับยังไม่มีใครเจ็บนะครับในช่วงของ Playoff นะ ได้เล่นก่อน ไปลูก้า จังหวะควิดบอลโชว์กันสักหนึ่งรอบ <laughs> โชว์กันทั้งคู่อดีต จอร์จกรีนคืนมาที่ลูก้า โอ้โหตัดในมาสวยครับคาริเอวิ่ง เงียบครับ เงียบเลยครับเล่นนอกบ้านนะครับทำแต้มได้เนี่ยเงียบนั่งเงียบเลย screen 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 สามแต้มไหมไม่สาม floater ครับมา ของลูก้าดอนชิด หมา เราฟอร์ทีมไปก่อนช่วงแรกนะครับ <laughs> ช่วงแรกฟอร์ทีมไปก่อน นะยังไม่ต้องโชว์ฟอร์มเยอะ เก็บแรงไว้นี่ เดี๋ยวเราซอกมาแล้วครับเป็น pick and roll หรือเปล่าขึ้นตรงนี้หวีปะอ้าวโอเค ดีแอรอนฟ็อกซ์ ให้มาที่แฮร์ริสันบาร์นเมเร่คีแกนเมเร่จะลุยคีแกนเมเร่จะลุย คีแกนเมเร่จะลุย มาลุยใส่หน้าคุณได้ยังไงฮะชายผู้ที่มีเกมรับดีที่สุด ในโลกไม่ใช่โอ้โหตัดในสวย ผู้เล่นที่มีเกมรับดีที่สุดในปีนี้นะครับเดิร์กหุย และ เฮ้ยเฮ้ยติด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 เฮ้ยวิ่งย้อนกลับโอเค โอ้เจ้า โอ้โหซาบุรียิง3แต้ม โอเค โอเคสู้ตรงๆไม่ได้เน้นสกรีน จอร์จกรีน จอร์จกรีนให้ สวย เอ้ยเยี่ยมครับ <laughs> ปั๊ม fake ง่ายๆครับแล้วก็หยอดลงไป มา นำอยู่2แต้มนะครับทีมเยือน screen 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 เอาปะล่ะอันนี้เอาปะล่ะ เอาหยอดเอาขึ้นปั๊มสวยเอาอะไรวะ โอเคขอสกรีน เอล บอ เอลบอ <laughs> มุมถนัดบอกเลย มุมถนัด สวยมาก ไควี่ ซึบ what the เฮ้ยวิ่ง โอ้เจ้าหลอกกูเหรอหลอกกูเหรอเพื่อน หลอกกูเหรอเพื่อน ไม่เกตไม่เขต ที่ตัวนี้ไม่เอาอีกแล้ว แต่ข้างในมีคลินคาบล่า โอ้เฟเดเวย์ใส่เยี่ยมครับมา เน้นแววเหรอเพื่อน ทำไมแผนผมไปอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาตลอดเลยวะ เอาสกรีนให้เพื่อนนะ ไปดิ เอ้ยมันรอคลีนเว้ย เอาดิ2ชั้น เน้นๆสวยซ้ำเยี่ยมครับ มา ผมว่ารอบนี้ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือรอบหน้า <laughs> ปัญหาคือรอบหน้านะครับเจอกับโอ้โหโดนบล็อกไปอีกแล้ว รอบหน้าเจอกับวอริเออร์เนี่ย ไฮสันบาร์นส์ดีดคีแกนเบเร่ ไม่เขตอีตัวนี้ไม่เขต อีตัวนี้ไม่เขตข้ามฟากมา ปั๊ม fake มาไม่หลงไม่หลงจะรู้ไม่ได้ไม่ได้คืนก่อน โอเค โอเคเข้าไปเลยเพื่อนหยอดอ้าว <laughs> อะไรของเขาวะ คีแกนเบเร่จะลุยยังไม่เขตยังไม่เขตน่าเขตละ เอาดิ เอาดิ เอาดิคลิน เอาสิ เอาสิ ไม่เขตอีตัวนี้ไม่เขตอ้าวไม่ให้กูด้วย จังหวะมาของไครีเอลวิ่งนี่ครับ เมอร์เร่เหรอมาเหรอ มาเหรอ ไม่กล้าแล้วไง ไม่กล้าแล้วไงเฮ้ย ฟ็อกซ์ อุ้ย มาตีคู่ตี Euro step จุ๊บโอ้โห มึงปล่อยกู Euro step เถอะ เนี่ยโจกกูอีก โอเค มาครับนำ12 แต้มในช่วง quarter แรกนะครับผมต้องทำเยอะๆไว้ก่อน เดี๋ยวตอนไปพักเดี๋ยวเพื่อนผมเอาอีก เดี๋ยวตอนไปพักแล้วตัวสำรองไม่เงาอีกเนี่ยครับเดี๋ยวเล่นยากอีก โอเค เน้นเยอะไว้ก่อนเน้นทีมไว้ก่อนตอนนี้ เน้น มาลิกมั้งเน้นชัวร์ นะครับสามารถเป็นสกรีนแล้วโอเค ยิง3แต้ม สวย carry fast break ซึม โอ้โห14 แต้ม กับ4 นาทีใน quarter แรก แมคคอนเนล ให้มาที่คีแกนเมอร์เรย์ครับอุ้ยติด ยังมีเอาทิ้งใน โอ้ยเดี๋ยวไว้พ่องกู โอเค
Intelligent at recognizing where to roll to open space.
พี่โนนิดหน่อยแค่นี้ทำเป็นงง เอาจัดไป ลู กา ซึม ซึม มาลิกมั้ง ดีมา เจ้าเปอร์เจ้าเปอร์เจ้าเปอร์วิ่งช้าชิบหายกูแต่ จัดไปครับเรามีบูโดเซอร์ครับ บูโดเซอร์เงิน ใช้ได้ครับมาไม่ใช่เงินด้วยทองแดง แบตกากสุด มาครับ ผมเจอเทรลไลน์นะครับ เพื่อนมา สวยๆสบายๆนำ20 แต้มครับมา ผมต้องรีบทำไว้ก่อน <laughs> ต้องรีบทำไว้ก่อนทุกคนนะครับ เดี๋ยวอะไรก็ เกิดขึ้นได้ครับ มา อะไรก็เกิดขึ้นได้กับทีมตัวสำรองของเรา <laughs> นะ เฮ้ยเจเปอร์โดนกูอีกแล้วโอ้โห ไปนั่งพักแล้วนะครับเหลือ1 นาที 20 วิตอนนี้เรานำอยู่20 แต้มครับ ป้าบ โอเคจะได้อยู่ ตรงไหนวะ <laughs> ชิบหาย8 9 10 11 12 8 นาที9โอ้โหเกือบ10 นาที พักไป9 นาที นะครับทีมเจ้าบ้านไล่มาเหลือ7 แต้ม ไม่เอาอะไรคิดว่าเนี่ยกูพักตั้ง9 นาที10 นาทีเนี่ย <laughs> ผมเล่นไหวอยู่ครับเจสันคิด นะเจสันคิดอะไรอยู่อ่ะเจสันคิดอะไรอยู่อ่ะนะ เจสันคิดอะไรอยู่ อุตส่าห์คิดว่าจะแบบสบายสบาย เอากูจนได้ มา มอง เอายิงเลยอ่ะ สวยมาก เจอกับลูก้า เฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย
This is a big man with a great
7แต้มครับช่องว่าง จากยี่เสียบ สับขา สับขาแล้วฉีกมากดตึม มาดิมึง มาครับ ตัวทำแต้มลงมาแล้วไม่ต้องกลัว นะครับ มาลิงมั้งครับผมต้องดู โอเค ดูใครวะเนี่ยโอเค สามโมนิตให้มาที่กีแกนเมเร่ครับ เมเร่ดีดมามาลิกมั้ง เฮอร์เตอร์สามแม่นนะระวัง เล่น pick and roll fadeaway สวยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอันนี้ เยี่ยมใครเล่นไปแล้ว โอ้โหไปโอ้โหน่าจะขึ้นไปเลยเว้ยมันได้นะอันเนี้ย เพราะตัวมันแถไปแล้วครับ เอาไม่ทิ้งอ่ะ ไปดิ สวยๆเออ ช่องว่าง9แต้มนะครับผมยังมีอันนี้อยู่นะเนี่ย good skill อะ สกรีน สกรีน ไม่ยิงอ้าวยิงตรงนี้ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ได้ไหมไม่ได้อะดิ steal เดี๋ยว อู้ไม่ถึง มา ซึม มา บอกเลย ตัวรับ ที่เล่นรุกได้นิดหน่อย นะครับบอกเลยตัวยิง3แต้มที่ เล่นเกมรับโอ้โหซาบูเดตมันมาเว้ย แป๊บเดียวเท่านั้นโอ้โหแล้วอันนี้หมดแล้วกู skill อย่าฝืนดิเพื่อน เพื่อนเอาไม่ให้กูด้วยโอ้โหไอ้ลูกกล้วย มาครับเล่นกันต่อในครึ่งหลังนะครับคนที่ 3 ตอนนี้
Felt like his work on the interior really gave this offense a boost.
ทีมเจ้าบ้านนำอยู่7 แต้มนะครับ
Let's see if he can dominate the rest of the way.
อยู่ที่เดียรอนฟ็อกซ์ ดีมา ใครอะ มองไม่เห็นอะ มังเหรอ น่าจะมังมั้ง น่าจะมังน่าจะมังมั้ง มั้งใช่ละมั้ง เอ้ยไม่มาแล้วเว้ยซาโมนิต ไคลี่ วันนี้ฉันไว้ใจนาย สวยมาก ตัดในของจอร์จกรีนครับ
The defense has to know they're going to get a steady diet of three-point shooting from Luka.
มาครับ นำ 11 แต้มแล้ว เดียรอน ฟ็อกซ์
You must contest.
ฟ็อกซ์ ฟ็อกซ์สับมาซ้ายจะลุยเล่น pick and roll อีกแล้วโอ้โห คิมคาเปล่าตามไม่ทันเลยเว้ยวันนี้
As usual, this guy
นี่ซาโบนิตโหดมากวันนี้ ฟักแฟง แตงโม
It's all about the defense right there.
ชโย
Without that level of activity,
โหฮิว ชโยฮิวสับโอ้โห อุ้ยโดนจกเงี้ย อู้ มา ยังไม่พลาดวันนี้ยังไม่พลาดมี ถุย วันนี้ยังไม่พลาด free throw อะไรวะเนี่ย สควีนนะครับ สควีนนะครับ สควีนนะครับไปครับผมโอ้โห alley-oop เด้ง alley-oop เด้งแป้นครับ โอ้โห
Always willing to dish that rock.
โยนชิงแป้นมานะ
To continue missing.
ซาโบนิต ซาโบนิตสับเหรอซาโบนิตสับข้างในโอเค เอาโยนโอ้โหเพื่อนกู มันไล่มา7แล้วเนี่ยเพื่อน
Brutal on the catch.
Euro step ใส่ มาครับ
What a great shooting performance.
กดไฟ
His percentage is outstanding.
มาโอ้โหนี่ field goal ผม 90% อะ field goal ผม 90% น่ะ26 แต้มอะโหดจัด ฟอกติดโอ้โห3 แต้มเฮ้ยไม่ลงเว้ยโอเค ลูกล้วย ลูกล้วยเอ้าโอเค จอร์จเวย์ครับวิ่งมาทัน วิ่งเร็วกว่าไง
Extraordinary playmaking instincts of
วิ่งเร็วกว่าก็มาถึงก่อนเลยครับ ติดสกรีนจะยิงแล้ว ปุ๊บเปล่าโอ้โหข้างนอกช่วยด้วยโอเคเยี่ยม เยี่ยม ส่งด้วย จ้าเหลือเกินดีแล้วกูไม่โดนอ่ะ หลอกแดกฟาวเก่งมาครับ มาครับเริ่มทิ้งห่างอีกครั้ง
Tonight, getting there a lot
เริ่มทิ้งห่างอีกครั้งหนึ่งมา เดี๋ยวรอนฟักเสีย ฟักเสีย ฟอกพิวอีกแล้วจะเล่น pick and roll โอเค มาทันครับคลิน สวย สวย สวย7 6 5 4 3 2เอ้ยปลิวไปแล้วปลิวไปแล้ว
I'll tell you, you hate to pin this on
ปลิวไป แล้ว
his inefficiencies at the
ต้องเอาเดอะไวท์พาวลงมาครับเพราะว่า คลินคาเปล่าฟาว4แล้วนะครับ แล้วว่าทีมเหรอ To the inside ฮี
They have been board dominant in this game.
ฮี
That's definitely been a factor in crafting this.
ฮี สวยมากไครีวิ่งจังหวะ fast break ครับ
The level of talent.
จึ๊บปะ โอเค ว่าจะยังไม่ยิงโอเคมาดิมึง มาดิมึง มา ไม่เข็ดไม่เข็ด ไม่เข็ดนะ เฮอร์เตอร์ เฮอร์เตอร์ หมดแล้ว ไม่ลงโอเค shot clock หมด นะ <laughs> ครับ กระโดดข้ามไคลี่มาตบเลยอ่ะเอาดิ มันเอาไม่อยู่อยู่แล้วไคลี่อ่ะ
Play.
เออ สวย to the mid ข้างหลังโดยพับยิงไม่ได้โทษที ผิดตัว <laughs> ไม่รู้ว่ามึงอยู่ตรงนั้น อู้ ซึม เหลือ mid-range โอเค เอานั่งอีกแล้วเหรอ <laughs> มึงพักบ่อยจังวะ ตอนนี้นำอยู่20 แต้มนะครับผมพักอีก5 นาทีอ่ะ เออเว้ยพักเกือบ5 นาทีใช่ไหม พักนาน นะ ทำไม จะเก็บความสดไว้รอบหน้าเหรอหรือไงมันยังไม่ถึงนี่เจ้าปื้อ เออสวย
Yeah, and they've shown effort and aggression
and the
in the paint really right from the tip.
rejection by ครับโอเค
Their rebounding edge right now, massive.
MP สวยสกรีน ผมเหลือ mid range ผมเหลือ mid range ดีดโอ้โหไบรเด early เฉย
Run down.
Well, it's trying to close the quarter strong, and by that, take a great shot without giving them an opportunity for another one down the other end.
mid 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 range
Coming off a big game, his confidence couldn't be higher.
fadeaway มาจนได้ครับ สเตฟานของผมแน่นอนนี่เป็น ไง
Yeah, an easy choice tonight.
โอ้โห จังหวะโยนใส่ backboard
Look at the precision on this.
นะ
Challenge the shot.
เหลี่ยม โอเค หาดีโอ้โหซึมอีกแล้วครับ ซึมอีกแล้วครับ ผม 40 points
And with that three, his second of the
สกรีนหน่อย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โอ้โอ้อีกแล้วโอ้อีกแล้ว โอ้ โอ้แล้วโอ้อีกโอ้โห โอ้โห ดูลีลาเขาซะก่อนสับซ้ายสับขวาสับซ้ายสับขวาขาเปรี้ยมันจึกกึบโอ้โหลื่น หล่อเหลือเกิน
And sets the example for everyone.
หล่อเหลือเกินนะครับ เอาแกฟ็อกซ์เล่น pick and roll เลย roll หรือ
Defense was ready.
อู้ไม่ถึง สวย มาแล้วฮาร์ดี้
This guy just can't find his rhythm, and you look up at the scoreboard, they absolutely need his productivity.
วิ่งฉีก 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 วิ่ง วิ่ง ไม่ส่งกูเลยไอ ชิปไฮ ไอชิปไฮ ไม่ส่งกูเลยเพื่อน เอ้ยขาพี่เอกละคนขาพี่เอกละคนอีกละคนวุจุปู วุจู โฮโจ นั่นนะ เหมือนเริ่มเป็นเว้ยเหมือนเริ่มเป็น <laughs> นะครับ จังหวะ Dream Shake แล้วก็ Fade Away ใส่ครับ เหมือนเริ่มเป็นเว้ยราชาแดนกลางเรามาจริงแล้ววันนี้ โอ้โห Fade Away ไม่ได้อะสิเพื่อนเมื่อกี้เฮ้ยไครี่
And the way he was able to reach out towards that release
ไครี่ หยอด what
had an impact.
Oh, no question. He owned that shot, and most of the time, that's just as good as blocking it.
What the fuck แฟงแตงโม นะ ไม่กูได้ triple โอเค เฮ้ย คืนมา ไปดิไครี่ ซึบ บอส เอาลั่น เอาสวยเอาไหมมึงไม่ยิงไปเลยอะเฮ้ยเซตคารี่ซึม สวย wide open ครับ ไปเซต
Rare sight to see rebound numbers
วันนี้ไม่งี่เง่าเท่าไหร่นะเซตคารี่
like the ones he's had tonight.
His production has been unbelievable, a testament to how much he cares about his
ไม่ได้ นี่ไม่ได้ มันไม่หลงมันไม่หลง อู้เจอ ซึมอีกแล้วโอ้
by MP.
Heavy incoming
มึงโหดจังวะ
the arc.
ฟอร์มไม่ฮอตเท่าไหร่ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ มุจูปูโอ้กูโดนอีกแล้วเนี่ย
He puts the defense in a tough
ผมไม่เคย Euro step เข้าไปได้เลย
right at them, ends up drawing excellent contact.
โดนจกตลอด โดนกดตลอดรักกันตลอด นะครับกดรัดฟัดเวียง กด skill วันที่2ผมไม่เคยได้เลย มันต้องทำ Euro step 4 ครั้งอะ ยากชิบหาย อุ๊ยจ้ะ โอเค33แต้มแล้วนะครับโอเค ชิลแล้วเกมนี้ อะไรเฮ้ยยิงชนะกูโอ้โหลงด้วย <laughs> กูจอด contest อีกแล้วมึงไม่ต้องขึ้นก็ได้เนี่ยถ้ามันจะยิงลงอ่ะ
You like to see since the half now, he's finally
มึงต้องขึ้นก็ได้เพื่อน Euro step ใส่เอ้ยอันนี้ต้องได้แล้วเพื่อนสวยมา
starting to come around.
ก
They're calling his number time.
No good นะเพื่อนนะ ฟ็อกซ์ลุยมาฟ็อก step โอ้โห step back 2 step back เป็นเจมส์ฮาร์เดนเลยเมื่อกี้
In a zone right now, playing and scoring with confidence.
เทพจัด สับ สับ เข้ามาไม่ได้ดีดเซตไม่ยิงด้วยอะไรวะเนี่ย จึ๊บปึ๊บ แน่นแน่น แน่น re stamina แป๊บ re stamina แป๊บ อู้
Boy, when MP
ทันนะต้องยิง3แต้มอ่ะ ยิง3แต้ม10ลูกมันก็เท่ากูแล้วเนี่ย เล่นพี่กันโดอีกแล้วเฮ้ยโดนกู โดนกูอีกแล้ว
So far, that's 6 blocks.
โดนกู again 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 and again
Up to the precise spot it needed to be.
สับ สับหลงหน่อยเพื่อน Euro step เอ้ยมาแล้วเว้ย ghost skill
What a performance.
ghost skill ผมมาแล้วครับ ball handle 99 ครับ
He's now tied for third most points in single game playoff history.
steal 99 ครับอันนี้ นะครับเลี้ยงบอล99 เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอเปรี้ยเดี๋ยว diving dunk 99 standing dunk 99 ball handle 99 แล้วก็อย่างหนึ่งเป็น steal 99 นะครับ มึงเจอกูมึงเจอกูมาถือบอลด้วยตอนเนี้ย
Well, they're not behind
ถือบอลด้วยตอนเนี้ย
this guy. He is
ball handle
a tremendous run.
ball handle มึงเจอกูมึงเจอกู ball handle 99มึงเจอกู มึง อะไรวะ ไม่เห็นได้เลยแกรนด์วิลเลียม ซึมโอ้โหเสร็จกูดิเพื่อน screen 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 เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ diving dunk 99เดี๋ยวมึงเจอ diving dunk 9อ้าว มึงเจอ diving dunk 99เอาแล้วซาบนิต
Shot clock at 5. Double team Sabonis. Monk for three.
รีสวย
Rebound goes to the
ผมทำสถิติได้วันนี้
Well, after hitting one triple in the first half,
เฮ้ยเปรี้ยโอ้ยโอ้โหอะไรของมึง กอดกูอีกแล้ว ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้ม MP two shot
First free throw is good.
มา60แต้มแล้วทุกคน10แต้มแล้ว ของจอร์แดนใน PLAYOFF คือ30 63แต้มนะครับ โอ เค 62 เฮ้ย 61มาครับ
And both free throws good for MP.
ไหนว่า steal ก็9เออ
MP grabs the miss.
ไปแล้วไปกูไปเองกูไปเอง
MP's got rebound number 17, if you can believe that.
ball handle 99 ball handle 99 diving dunk 99 What the
Murray with the defensive effort.
I'll tell you, everything went right in terms of execution.
มึงมีประโยชน์จริงไหมเนี่ยโอ้
You just can't get it to go.
โห steal 99
And the foul called on MP.
งั้นเราไม่ลีลาเยอะละเราวิ่งใส่เลยวิ่งใส่เลยเพื่อน
Another bucket.
Another bucket มาดิ เดี๋ยววิ่งใส่เลยดีกว่า
Curry with the ball, bringing it up for the Mavericks.
วิ่งใส่ วิ่งใส่เลยเพื่อนวิ่งใส่ปึ้ง65แต้ม จับแล้วกระโดดกด ดึม
In a playoff game.
มาครับ
He came out tonight. You could feel the level of his focus.
ทำแต้มสูงสุด ตลอดกาลใน PLAYOFF นะครับ
He put his team on his back, and he has delivered an incredible offensive show.
ตอน1 เกม มา ขออีก1 assist จะเป็น triple double ครับ ปั๊ม stat จัด
MP's quest for greatness.
โอเค นี่ NBA Record ครับ สถิติใหม่ของ NBA นะครับ
Can't take it for granted, can you? This crowd witnessing a tremendous offensive performance.
ไมเคิลจอร์แดนครับ อันดับ 1ก่อนหน้านี้นะครับทำไป 63 แต้มนะครับ เกมนี้ เดิร์กหุยทำลายแล้วครับ
This is the kind of game, the kind of performance that you never
65 แต้ม หล่อๆ มา
forget.
เล่นกับใครดี
Their points in the final quarter on 4 of 5 shooting.
หาดีไหม อ้าวใครอะ มึงข้างไหนเนี่ยแว่น แว่นไปแว่นแว่นไป สวย
It was like
ช่วงว่าง31แต้มครับ1นาที ตามยังไงก็ไม่ทันนะบอกเลย ฮึจึ๊
With tonight's
ฮึจึ๊
they'll be going up 3-0, and this is exactly
ฮึจึ๊ ฮึจึ๊
wanted to do.
โดดไม่ถึง โอ้ย โอเค
Contributions with the way he came out
สกรีนลอสเบอร์ลอสเบอร์ดีดมาโอ้จะปึ
on a lot of shots.
ซึมโอ้โหวันนี้แม่นสัตว์
Connects from three-point range.
วันนี้3แต้มแม่นสัตว์
Once they smelled blood in the water, you
นะครับ 100% น่ะ
take over.
And you want to save your best for last.
100% น่ะ ไปแม่นมาจากไหนเนี่ย
Tonight, they've done that and then some.
ช่วยช่วยช่วย
Outside for
วิ่งมาเต็ม speed ไม่ทันครับโอเคไม่เป็นไรครับ ฮึ โอเค
Both free throws.
27.2 วิ มันขาดนะน่ะ1 play
27 seconds left here in the fourth quarter.
ไม่ใช่ขาดดิมันเหลือ 1 play หน่อยๆครับน่าจะ ไม่มีปัญหาละ
Against Fox.
ปล่อยจอยได้เลยเนี่ยปล่อยจอยได้เลย
Sabonis.
โอเค
Drops it in from the logo.
16.2 วิจบแล้วเกมนี้นะครับผมทำไป70แต้ม เรียบร้อยครับ
So no problem for Dallas.
ดัลลัสมาริกนี่ครับผมเก็บเกมที่3ไม่ได้นะครับในบ้านของ Sacramento Kings ทำให้ตอนนี้นำซีรีส์อยู่ 3-0 นะครับ
Series is in the books.
แฟนๆก็ตบมือให้กำลังใจนะครับผมปรบมือให้กำลังใจ
Strong as they look throughout this game, and
นะ มาถึง PLAYOFF ได้ก็ดีเก่งแล้วครับสำหรับ Sacramento Kings นะครับแต่ว่าโชคร้ายไปหน่อยเพราะว่าต้องมาเจอกับ Dallas Mavericks
That'll do it for now. Glad you could join us for the first round of the Western Conference.
<laughs> นี่ครับ เฮ้ย
MP, you just broke Michael Jordan's record for the most points scored in a playoff game.
เพิ่ง ทำลายสถิติของไมเคิล จอร์แดนในการทำแต้มสูงสุด ใน 1 เกมของ PLAYOFF
What does it mean for you to break a record like that on a stage like this?
คิดว่ามันเป็นยังไงคะ โอ้ย It's mean a lot นี่ให้เครดิต
Tonight we needed me to score,
คืนนี้ผมต้อง ทำคะแนนครับ
but I'd be just as happy diming up my teammates. I whatever it takes for this team to win.
แต่ว่าก็ ดีใจที่ว่าส่งให้เพื่อนทำแต้มได้ด้วยนะครับนี่ตอบแบบหล่อๆ
And tonight, that meant putting the ball in the bucket.
ครับทำเพื่อทีม นะ
How do you top an all-time performance like this?
รู้สึกยังไงกับการเป็นเขาเรียกว่าอะไร เล่นได้ดีที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งอ่ะนะครับ ต่อไปกูจะทำคะแนนเยอะกว่านี้
Score more next time.
ทำคะแนนที่เยอะกว่านี้ครับนี่
<laughs> Yeah, you make it sound so simple.
เหมือนจะง่ายนะคะ
<laughs>
That's how to top it. I mean, that's how you top it. Yeah, pretty simple.
ผมรู้ว่าจะทำยังไง นี่
I hear that.
รู้แล้วนะ
Thanks for your time, MP.
ขอบคุณ ที่มาสัมภาษณ์นะครับ MP
We all look forward to seeing what you do next.
Thanks, Jamila.
ขอบคุณครับจามิล่า แล้วมึงใครเนี่ย แฟนๆนี่มา เดี๋ยวมายืนดูผมเหรอเมื่อกี้เขายืนเชียร์ผมกันเหรอใช่ไหม <laughs> rookie ยอดเยี่ยมประจำปีเขาก็ต้องมาดูเราแหละฟอร์มสุดยอดขนาดนี้ใช่ไหมเพราะว่าเกมจบแล้วเขายังไม่กลับบ้านเลยเมื่อกี้ เขามาดูกู MP Stun Basketball ครับ MP เพิ่งทำปรากฏการณ์ที่ทำให้ในวงการบาสเกตบอลตะลึง <laughs> นะครับกับการทำลายสถิติเมื่อคืนนี้ นี่ครับทางขวาล่างเนี่ยขี้เกียจกดไปดู มี ทาริสฮาริบัตันด้วยครับ MP นี่มันสุดยอดเป็นไงของจอร์จกิดดี้ครับบอกว่า ทำลายสถิติของ MJ เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่พิเศษนะครับ แล้วก็เควินดูแรนต์ครับผมเควินดูแรนต์ก็เขาเรียกว่าอะไรมาแสดงความยินดีกับเรานะครับ มาร์คคิวบัน <laughs> มาร์คคิวบันที่ชอบมากเลยครับผมผู้เล่นในแฟรนไชส์ที่ทำได้ดีขนาดนี้ นะครับผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากนะครับใน PLAYOFF โอเค สำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวตัดจบตัวนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ PLAYOFF เกมที่4นะครับเดี๋ยวมาเดาเดี๋ยวมา ลุ้น เดี๋ยวมาคอยให้กำลังใจเดินคุยกันนะครับว่า ในเกมหน้าใน part หน้าเนี่ยจะพาทีม sweep นะครับหรือว่าชนะรวด4เกมได้หรือเปล่านะครับโอเควันนี้เหมือนเดิมครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามดูกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเข้ามาดูใหม่กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันไหน บ๊ายบายครับ